ละนาดมา
ระนาดมา พบกับน้องเกตพรทวีครับเสียงปรบมือให้น้องเกตหน่อยครับ
เอาไปรับรางวัลก่อนไอ้เหี้ยไม่น่าเรียกให้ได้รางวัลเลยนะเนี่ย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจให้กับน้องเกตพรทวีครับ
ตาคนนี้ก็เหลือเกินตบรางวัลยันปีพาดเลย มาก่อนตบหนูว่าแม่คืนละพันนะพี่ตังอ่ะเดี๋ยวนี้ตบมากจัดเลยเหลือ200เองแม่เนี่ย
เดี๋ยวนี้อ่ะ
มึงมาทำไมเนี่ย ไม่ได้เรียกไป ลิเกเขากำลังจะเข้าเรื่องขออนุญาตนะแม่ พี่ชนขออีกรอบนะละนาดมา ละนาดมา สงสัยจะไม่รู้เรื่องกันนะ <laughs> พี่ฟังผม พี่ฟังผมก่อน
ว่าไงว่าไง
ผมบอกระนาดมาเนี่ยไม่ใช่พี่มา
เอาแล้วจะให้ทำยังไง
ผมให้พี่ตีลิเก
อ๋อ ให้ทำไงนะ
ให้ตีลิเก ขออีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋อ
ระนาดมา เดี๋ยว ถามคำหนึ่ง ทะเลาะกับเมียที่บ้านมาเปล่าเนี่ย เดี๋ยว
นี่
ไหนๆมาแล้วก็นั่งเป็นเพื่อนหน่อยออกคนเดียวมันวังเวง นั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้เลย
ไม่เสียแรงที่มารถคันเดียวกัน
ใช่วันนี้มารถคันเดียวกัน ไอ้จัดละ
นัดกันมา
นัดกันมา เขาว่าคนดวงดีปลูกผักชีก็รวยคนดวงสวยปลูกกล้วยตายหมดปลูกสับปะรดหัวก็ไม่โตปลูกแตงโมพามาก็ไม่แดงเปิดฝาก็ทิ้งแดงก็เจอแต่สบู่นางนวลนะแม่ สมมติเลยในห้องเรื่องเนี่ยฉันเนี่ยมีนามว่าประยุทธ์ เอาไม่ใช่ประยุทธ์ประยุทธ์ไม่ดีโทษทีประยุทธ์ไม่เล่น แล้วท่านประวิตรว่าไงมั่งล่ะ ประวิตรก็คงไม่รู้เหมือนเดิมนะเนาะ ถามอะไรก็ไม่รู้ ขอบคุณมากครับผมใครน้ำ
ขอบคุณที่ให้น้ำเปล่าถาวรมานะครับกันเสียงแห้งนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยครับผม นี่ตัวตึงเยาวราชหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเขาไม่เอา โอ้ไอ้เหี้ยกูก็เพิ่งได้มาแจกของกูอีก แม่เขาให้กู เอาไงดีเนี่ย มาคันเดียวแท้ๆเอาของกูไปแดกซะได้ และยุคโควิดนะแม่ไม่รู้ทำไงให้มันไปเลยอ่ะ สมมติในนามตามท้องเรื่องแม่หนูเนี่ยเป็นตำรวจ แต่เป็นตำรวจปลอมนะแม่เพราะว่าหนูเรียนไม่จบหรอกแม่ทำงานทำการอะไรกับเขาก็ไม่เป็น ก็ไม่มีเพื่อนเลยแม่อยู่ตัวคนเดียว แม่เชื่อไหม ไอสัตว์เดือดร้อนกูอีก กินมาม่าติดคอเดือดร้อนกูอีก
ไม่เสียแรงที่มารถคันเดียวกัน
ดูปากกูนะ แม่ขออนุญาตนะ ไอ้ควายนี่เขาอยากกิน
เพื่อเพื่อนแกถาวรเพื่อน
จากอกพ่อไปแล้ว1 ขวด จริงๆนะเนี่ย อยู่ฉากนี้นานไม่ได้แม่รอดูฉากหน้านะ ถ้าอยู่ฉากนี้อีกขวดนี้ผมไม่ได้กินแน่ เป็นตำรวจปลอมแม่หากินทางเขาเรียกอะไรปรับสารเตี้ยเอาอย่างนี้แล้วกันนะแม่วันนี้ต้องไปหากินแล้วได้เลิกงามยามดี4 โมงตรงเวลาหนูต้องออกไปหากินไป ไปไปไป ไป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 
เด็ก
ไป
ไป
ไปไปไป
ไป ไป
ไล่ใครอะ
ไล่มึงอะไรไป
ไล่หนูเหรอ
ร้องเยอะจังวันเนี้ย
ไล่หนูหนูก็ไป มึงไปกับกูปะเนี่ย ไปเถอะมึงเชื่อกูเพราะไม่มี200เนี่ยพอแล้วมึงจะเอาอะไรนักหนา <laughs> แม่ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะจ๊ะ